สืบเนื่องจากการปล่อยรถเซนทอร์ 400 เมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ เราต้องการ ฟัง feedback จากลูกค้าที่ใช้รถจริงๆ แล้วก็จัดทริปนี้ให้เป็น First Trip ที่นำทีมโดยสงกรานต์นะคะ ศิลปินที่เป็น biker ตัวจริง พากินเที่ยวนะคะกับทริปแรกของเราซึ่งเป็นทริป VIP แล้วก็ทริปนี้ก็จะเป็นทริปที่เริ่มต้นทำให้มีทริปอื่นๆตามมาค่ะ ค่ะก็ 400 ซีซีของเรานี่อย่างที่บอกเราเป็น ซีซีที่มากขึ้นจากคำเรียกร้องของลูกค้านะคะ แล้วก็ถือเป็นแบรนด์ไทยแบรนด์เดียวที่เราสามารถทำให้มี ซีซีสูงถึง 400 ซีซีและก็เป็นหัวฉีดด้วยนะคะ นับเป็นความภาคภูมิใจของแบรนด์ไทยอย่าง Stallion ค่ะ
Well, I got a brand new baby and it feels so fine. I got a funny feeling running up my spine. My baby's gonna make me happy as can be. Whenever we're together, she just looks at me and says, "You're crazy when you kiss me, crazy when you hold my hand. Come on, baby, be my loving man. Hey, on Saturday night we go out to the dance. My baby's right beside me when she gets a chance.
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับ ครับผม
ครับก็เป็นการอัปเกรดจากเดิมครับเพราะว่าผมเคยใช้เซนทอร์ 150 อยู่ตอนนี้เซนทอร์มี 400 แล้วนะครับก็ตามนะครับ
รถคันนี้เป็นมีรูปลักษณ์ที่สวยงามครับ คลาสสิกดีครับ
ประสิทธิภาพของเขาผมก็ว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับถ้าเราเทียบกับราคาเป็นราคาที่ไม่เอาเปรียบผู้บริโภค
ผมว่าคนไทยทำอะไรได้ดีมากกว่าที่เราคาดคิดนะครับ
ก็สนุกดีค่ะ รถมันกำลังพอดีตัวไม่ใหญ่เกินไปค่ะ ขี่ไม่เป็นค่ะ ขับมีคันไม่เป็นค่ะ
Stallion Centaur เป็นแบรนด์ของคนไทยก็อยากจะใช้แบรนด์ของคนไทยดูสักคันหนึ่งครับ
ตอบสนองต่อความต้องการนะครับ
รถควบคุมง่ายฮะแล้วก็ดูแลง่าย ครับ
ครับสนุกครับถ้า 400 นี่นะครับได้ดั่งใจนะครับตอนเร่งแซงอะไรไม่มีปัญหานะครับ
ผมว่าในแรงบิดนะครับหรือการออกตัว ตอบสนองได้เร็วมากนะครับในการเข้าโค้งสมรรถนะการเข้าโค้งผมถือว่าโอเคมาก
มีความรู้สึกเหมือนแบบเหมือนเราขี่ม้าเหมือนกันนะฮะ อารมณ์เหมือนขี่ม้ามีช่วงแรงที่ม้ามันโยกขยับหรืออะไรอย่างนี้ต่างๆนะครับ
ผมใช้งานมาได้พักหนึ่งแล้วครับ ก็เดินทางไปต่างจังหวัดบ่อย ประมาณ 2,000 โลแล้วครับ ซื้อมายังไม่ถึงเดือนก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
Now there's a real big party at the Union Hall. They got a brand new dance. We're gonna have a ball when you do the swirl. Yeah, yeah, yeah. The crazy swirl. Yeah, yeah, yeah. Well, if you don't know how to do it, I'll show you how to do it. Everybody do the swirl. Now all the gals and the guys, you form a separate line. You hold your baby's hand while you're twisting all the time. And you turn around. Back to back. Now you turn again. Face to face. Oh, that's how you do it. There isn't much to it. Everybody do the twirl. Now twirl. Back to back. Why you twist? Face to face. Yeah, twirl. Back to back. Why you twist? Face to face. If you never did no twisting, you don't know what you're missing. Everybody do the twirl. Yeah!
ก็ อยากได้อะไรแปลกๆใหม่ๆฮะครับ
ก็ อยากจะมีเพื่อนที่ขับ CT 400 ด้วยกันนะครับ
เวลาเขาจัดมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มากันหลายๆคนก็ ชอบด้วย ชอบคนนำด้วย
ใช่ครับก็กะว่าจะมาหาเพื่อนในทริปเนี้ยครับ
ผมก็คิดว่าก็ น่าจะได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆครับ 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 ใน คนที่ขับรถเหมือนกันนะครับ
ครับส่วนหนึ่งก็เนี่ยครับก็อยากจะมาเจอตัวจริงคุณสงกรานต์ด้วยนะครับก็ ชื่นชมนะความมีอุดมการณ์ร่วมกันครับที่จะสนับสนุนแบรนด์ไทยนะครับก็เป็น อุดมการณ์ที่เหมือนกันนะครับก็อยากจะมาพบตัวจริงมาทำความรู้จัก แล้วก็อยากทำความรู้จักกับผู้ที่ใช้ เซนทอร์400 นะครับซึ่งถือว่าเป็น generation ใหม่นะครับของเซนทอร์นะครับ ตอนนี้ก็แนวคิดก็จะมีการก่อตั้งกลุ่มเฟซของเซนทอร์400 นะครับใช้ชื่อ CT 400 Rider Thailand นะครับก็ไปที่กลุ่มเฟซนะครับแล้วเดี๋ยวก็นะครับเราก็จะ add เข้ามานะพิจารณา add เข้ามารวมกลุ่มกันครับแล้วเราจะมาทำกิจกรรมร่วมกันในเชิงสร้างสรรค์ต่างๆครับ
เป็นอะไรที่มันเซอร์ไพรส์นะครับ และผมไม่คิดว่า one day trip ให้อะไรมากกว่าที่เราคาดคิดมากเลย กรุงเทพปริมณฑลวิ่งมาไม่ไกล แต่ได้อะไรที่มากกว่าคำว่าเหนื่อย มากกว่าคำว่ามิตรภาพ ผมว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับ
เจอเพื่อนใหม่ๆเยอะเลยฮะรู้จักทุกคนนะเป็นกันเองมากเลยครับผมสนุกทุกคนเลยครับ
มิตรภาพ ระหว่างสมาชิกที่มาด้วยกันผมโอเคเลยครับ เป็นการให้เกียรติกัน โดยที่ว่าไม่ได้แบ่งแยกแก่เด็กหนุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็โอเค
สนุกค่ะเหมือนเป็นกันเองอะค่ะให้ความช่วยเหลือกันไม่ต้องแย่งไม่ต้องอะไรกันไปด้วยกันเหมือนไปพร้อมกันช่วยเหลือกันทุกอย่างอะค่ะ
มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ
มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เออ เออ มาเป็นครอบครัว Stallion
มาเป็นครอบครัวเดียว มาเป็นครอบครัวเดียวกัน
มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ เอาใหม่โทษที
4 3 2
มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ
มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
5 4 3 2
มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ
โอเคนะครับ 5 4 3 2
มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ
มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ